โอ้ เดอะแทรปเปอร์ ด่านนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ หวานไม่หวานไม่รู้นะมาหาโทเทมก่อนอันดับแรก เทมแม่งก็อยู่ไกลเกิน น่าจะไม่มีคนมาดับอะ เฮ้ยตกใจ คืออยู่นี่ กูอยู่นี่ไอ้สัส มึงจะไปแถวไหน สัตว์โดนตัวเอง มันไปไหนไวจังวะ อุ๊ยแก้ห้องใต้ดินได้ครับ อย่างนี้ก็ลงล็อกเหรอ อย่างนี้ก็ลงล็อกเหรอครับเนี่ย แก้ห้องใต้ดินด้วยครับเชอร์ หวานเจี๊ยบสิครับแบบเนี้ย ไปเลยเดี๋ยวกูไอ้นี่ลงก็ได้ เฮ้ยห่านั่นดับโทเทมผม อิส นี่ห่ามึงอย่าดับโทเทมกูนะ ตายแบบนี้ตาย ตรงไหนที่มันเป็นป่าเยอะๆตรงนี้ป่าเนาะ ไอ้นั่นมันอะไรของมันวะ เอ้า สัตว์แรงกูไม่ได้ออกล้มเอง เจริญพร เอ้า อะไรวะเนี่ย มันหลอกกูล้มเหรอวะเนี่ย เออ อ่ะกูให้ดูเต็มตาเลยอ่ะอ่ะมึงส่องมามึงส่องมาให้หมดอ่ะ โอ้โห อยากตายมากกู กูเห็นมึงเอาไฟฉายมากันละ โอ้ มึงส่องดิ ส่องไปกูก็ไม่บอดหรอก ขอนะชีวิตมึงอะ ขอนะชีวิตมึงอะ อืม อย่ายุ่งกับกู กูอยู่ตรงนี้สัสอืม มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมกูถามมีอะไรอีกไหม อืมมีอะไรอีกไหม ไม่มี หาโทเทมกูไม่เจอสิ หาโทเทมกูไม่เจอเหรอหาตัวเองงง มีไฟฉายอีกไหมอะ ส่องตาให้หน่อย ไปหมดวะ ล่อเหรอ เอาคนไหนมันก็มาไอ้ ไอ้เหี้ยแม่งจะไปดับโทเทมผม ไอ้สัตว์นี่จะดับโทเทมผม ไอ้เหี้ยนี่มันจะดับโทเทมผมวะ มาหายตัวดีกว่า ไปแถวนี้เปล่าวะนะ อุ้ย เราต้องดักมัน นี่ไงอยู่นี่ไงเธอ I love you นะ ไปตรงไหน พี่มาแล้ว พี่มาแล้วไปช่วยเพื่อนมึงเหรอ รอให้เพื่อนมึงตายก่อนดีกว่า มึงรอให้เพื่อนมึงตายก่อนอย่าเพิ่งไปช่วยเพื่อนสิ รอให้เพื่อนมึงตายก่อนนะ โอ้โหไอสัตว์ ว้า อ้า อะ โอ้โหแม่งตาย ตายทางห้าง เอาไอ้นั่นไปไหนวะยังวะนั่น เอา ไอ้นี่มันก็มาไกลเกิน นี่ นี่ด้าน วะ อะอะ อยู่อยู่นี่ สำหรับมึงกูให้ของดีเลยวะ ฆ่ากลางแจ้งนะครับ เอ้ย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  ตายเปล่าวะ แม่งโหดเกิน เดอะแทรปเปอร์ตามมาหลอกมาหลอนแล้วนะจ๊ะ โอ้โหดูตีร้อย โอ้โหนี่กูเจอกับ ตีโหดวะเนี่ย ทำไมมันไก่เลยวะตีเนี่ย